อันนี้เป็นสวนนะคะเอ่อเราวิ่งแนวสวนของเราเนี่ยยาวตั้งแต่ต้นโครงการไปจนถึงสุดโครงการของเราเลยนะคะ นี่แหละค่ะเห็นไหมคะ สวนของเราสวยตลอดแนวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของบ้านแฝดซึ่งก็อยู่ตรงข้ามสวนนะคะตลอดแนวเช่นกันนะคะจะเห็นว่าคุณคุณลูกบ้านเนี่ยอยู่กันเต็มแล้ว อันนี้เราถึงจุดที่บริเวณที่เป็นโซนสุดท้ายของโครงการเรานะคะอยากพาชมวิวตรงนี้นิดหนึ่งมาเลยค่ะ ลองมองบรรยากาศข้ามไปเลยค่ะบรรยากาศด้านข้างนะคะเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะคะโดยเฉพาะตอนนี้ ยามเย็นแล้วนะคะเห็นไหมคะเห็นบรรยากาศไหมคะ